สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สู่ช่องของ Coach Bow Day Trader นะคะจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาเทรดทำกำไรอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งโบจะใช้ทุนน้อยนั่นเองค่ะสำหรับทุนในวันนี้นะคะ โบตั้งงบไว้ที่ 10 เหรียญเท่านั้นค่ะ หรือเป็นเงินไทยของเรานะคะ จะอยู่ที่ 300 บาทค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับ rate ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะแบบว่าขึ้นลงนิดนึงนะ 300 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ไม่เกิน 4 แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับงบประมาณของเรานะคะคือ 300 บาท จะอยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญนั่นเองค่ะสำหรับ 10 เหรียญนี้นะคะ เราจะมาเทรดกันทั้งหมด 3 ออเดอร์ด้วยกัน ซึ่ง 3 ออเดอร์นี้นะคะ โบจะลงนะคะออเดอร์ละ 2 เหรียญค่ะ คือเทรดแค่ครั้งละนะคะ หรือรอบละ 2 เหรียญเท่านั้น ซึ่งรอบละ 2 เหรียญเนี้ยตกอยู่ประมาณ 60 กว่าบาทนะคะ ซึ่งสำหรับ 60 กว่าบาทนี้นะคะ เราจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่หน้ากราฟนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับกราฟในวันนี้นะ โบจะพามาเทรดคู่ของ EUR USD นั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ตามเทคนิคของโบเลยนะ ที่โบจะชอบใช้เทรดมากที่สุดเลยคือ time frame 30 วินาทีนั่นเอง ซึ่งสำหรับ time frame 30 วินาทีเนี่ย โบมองว่าค่อนข้างที่จะดูง่าย แล้วก็ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปสำหรับการเทรดออปชันนะคะทุกคน ซึ่งสำหรับออเดอร์นี้เนี่ยโบจะทำการเปิดออเดอร์ sell นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆนะโบเปิดออเดอร์ sell แหละ ถ้าเกิดว่าเห็นจังหวะนี้เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเขานะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวโบจะอธิบายย้อนหลังให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้นะคะโบได้เปิดออเดอร์ sell ไปแล้วนะ ซึ่งออเดอร์ที่โบเปิดไปนะคะคือ 2 เหรียญด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะรอเวลานะคะสำหรับออปชันเนี่ยก็จะมีการกำหนดระยะเวลาตามที่กำหนดเนาะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะลงนะ ถ้าเกิดว่ากราฟลงตามเวลาที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะชนะนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับเทคนิคที่ง่ายที่สุดเลยนะ ถ้าเป็นโบใช้นะ โบจะดู Price Action กับทรงของแนวรับแนวต้านนั่นเอง ซึ่งแนวรับแนวต้านเนี่ยก็จะมีเทคนิคนะคะ ซึ่งโบไม่ได้ดูแค่แนวรับธรรมดาแนวต้านธรรมดาเท่านั้นนะ โบจะดูจากการ retest ด้วย ซึ่งใครยังไม่เคยเรียนย้อนกลับไปเรียนได้เลยนะคะ มีคลิปสอนไว้หลายคลิปมากเลยนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ โบมีเทคนิคดีๆในการเทรดออปชันเยอะแยะเลยค่ะ บอกกับว่าใครที่เป็นสายเทรด Forex นะคะ บอกเลยว่า หวานหวานเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งทองคำด้วยนะคะ มีทั้งคู่เงินด้วย เทรดหมดทุกอย่างเลย เอาจริงอ่านกราฟเป็นเทรดได้ทุกอย่างนะคะ ทีนี้ตอนนี้นะคะ ระยะเวลาของเราเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าวินะทุกคนเอาจริงโบมองว่านะ ยังไงก็ได้เห็นไหม โอ้โห แท่งยาวแท่งใหญ่มาขนาดนี้ยังไงก็ต้องได้แล้วค่ะทุกคน และออเดอร์แรกของเรานะคะ ก็ทำการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ออเดอร์นี้นะคะ บวกไป 1.78 เหรียญนั่นเองนะคะ ก็จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมนะ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะอ่ะโอเคสำหรับออเดอร์แรกนะคะ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะทุกคน ทีนี้นะคะสำหรับวิธีการดูเนี่ยโบจะให้ดูแบบนี้ วิธีการดูนะคะ เราจะมาแคปหน้าจอกันเลยนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะเริ่มต้นจากการดูเทรนก่อนนั่นเอง ซึ่งเทรนนะคะ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราจะตีแบบรูปแบบของ trend line นะคะทุกคน เห็นไหมคะว่าเขาเป็นเทรนขาลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เจอเทรนขาลงแบบนี้แล้วอะค่ะ การให้น้ำหนักหน้า sell เนี่ยจะได้เปรียบกว่าเยอะเลยทุกคน อันนี้นะคะ อันนี้คือ อย่างที่1นะคะที่เราใช้อ้างอิงในการเปิดออเดอร์ sell นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะอย่างที่2ก็คือให้เราสังเกตแนวรับแนวต้านค่ะทุกคน ซึ่งแนวที่โบตีนะคะจะเป็นแนวรับนั่นเอง ซึ่งแนวรับนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะ แนวต้านจะอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่เขานะคะได้มีการทำ low นะคะหรือจุดต่ำสุดเนี่ยที่มันต่ำกว่าแนวรับเดิมขึ้นมา หมายความว่าเขาเกิดแนวรับใหม่ขึ้นมา หรือการสร้าง low ใหม่นั่นเอง ซึ่งนะคะเป็น pattern ของเทรนสมบูรณ์ค่ะทุกคน เทรนสมบูรณ์คืออะไรคือเขานะคะจะ ขึ้นนะคะจากจุดต่ำสุดขึ้นไปหาจุดสูงสุด และจะไล่ลงมาเรื่อยๆแบบนี้ เป็นบันไดขาลง จุด high จุด low จะต่ำลงเรื่อยๆ ถ้าเป็นเทรนขาลงค่ะทุกคน อันนี้นะคะคือสร้าง low สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้น้ำหนักหน้า sell นะคะค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านั่นเอง อันนี้คือเทคนิคที่ใช้ในการเทรดออเดอร์แรกค่ะ ทีนี้นะคะต่อมาเลยเราจะไปกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะทุกคนสำหรับออเดอร์ที่ 2 ของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ากราฟเขานะคะอยู่ในระนาบเดียวกัน ฐานเขาจะอยู่เสมอเสมอกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะ เราถือเป็นแนวรับนั่นเองค่ะ แนวรับฐานจะเสมอกันทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดน้ำหนักในส่วนของหน้า buy เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะโบก็จะทำการเปิดออเดอร์ buy ไปค่ะ ออเดอร์ buy ออเดอร์นี้นะคะเป็น 2 เหรียญที่ 2 นะที่โบจะตั้งใจเอามาใช้ลงทุนนะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้เราก็ได้บวกมาแล้วด้วยนะคะ ก็ถือว่าออเดอร์นี้ยังคงเป็นกำไรอยู่นะ อ่ะทีนี้นะคะสำหรับออเดอร์นี้เนี่ยเดี๋ยวเหตุผลของเรานะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวโบจะพาไปดูกราฟนั่นเอง ซึ่งสำหรับออเดอร์นี้นะโบมองว่ายังไงก็ได้เห็นไหม เห็นไหมทุกคนบวกมาแล้วเรียบร้อย2ออเดอร์ด้วยกันค่ะ อันนี้คือเป็นการเทรดแบบสนุกสนุก การเทรดแบบสนุกสนุกค่ะทุกคนไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะลองลองก่อนลองแบบ surf surf ก่อนว่า survey ก่อนว่าเฮ้ยมันใช่ทางเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลงทุนน้อยไปก่อนค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือจริงๆอ่ะเราจะได้กำไรมากหรือน้อยอะค่ะ มันอยู่ที่ขนาดของทุนด้วย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือวิธีการเท่านั้นเอง และนี่นะคะคือเหตุผลที่โบใช้ในการเข้าเทรดค่ะทุกคน ซึ่งโบนะคะจะเอาแนวรับมาตีนั่นเองค่ะ แนวรับตรงนี้นะคะถือเป็นกลุ่มแท่งเทียนที่สามารถใช้อ้างอิงได้เลย ด้วยความที่เขาเป็น time frame เล็กนะคะ หรือระยะเวลาในการเกิดแท่งต่อแท่งเนี่ยมันน้อยมากนะคะ คือ 30 วินาทีก็เกิดใหม่แล้วเนี่ย เวลาที่เราดูกันเป็นกลุ่มๆแบบนี้ค่ะ จะช่วย confirm ให้ไม่ผันผวนมากนักนะคะ หรือเราสามารถที่จะใช้การ confirm นี้เนี่ยอ้างอิงในการเข้าออเดอร์ได้นั่นเองทุกคน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของออเดอร์นี้นะคะ ก็บวกไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาค่ะสำหรับออเดอร์ถัดไปเลย ออเดอร์ถัดไปตรงนี้นะคะ คือเขาเริ่มทำการ breakout แนวรับลงมาแล้วค่ะ การ breakout แนวรับคืออะไร จะมีแท่งเทียนแท่งเทียนหนึ่งที่ทะลุแนวรับเดิม หรือถ้าเป็นแนวต้านเนี่ยจะมีแท่งเทียนแท่งเทียนหนึ่งที่เขาทะลุแนวนั้นขึ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีการทะลุเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนฝั่งเล่นทันทีและแรงด้วยนะทุกคน และแรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม พอโบเปิดออเดอร์ปุ๊บนะคะร่วงเลย เปิดออเดอร์ปุ๊บร่วงเลย อันนี้คือ price action แล้วก็เป็นเทคนิคการเทรดที่สามารถใช้ได้ดีมากสำหรับการเทรดออปชันค่ะ เอาไปลองกัน ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราเปิดออเดอร์ไปแล้วเนี่ย เราก็จะแค่รอระยะเวลาเท่านั้นนะคะ ให้ครบตามกำหนดของเราค่ะทุกคน อย่าเพิ่งรูดไส้นะ อย่าเพิ่งรูดไส้นะ โอเค ลงต่อค่ะ ลงต่อไปเรื่อยๆ เห็นไหมทุกคน พอเวลาที่เขามีการ breakout แล้วนะคะ แรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาแรงมาก เพราะว่าเขาสามารถชนะแนวรับได้เนี่ย หมายความว่าแรง sell เขายังมีเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นการเปิดออเดอร์ sell ต่อไปอะค่ะ ได้เปรียบกว่านั่นเอง อีกนิดเดียวค่ะทุกคน จะบวกแล้ว จะบวกอีกแล้ว เห็นไหม3ออเดอร์ง่ายๆเบาๆ ก็คือเทรดกันติดๆแบบนี้ไปเลยค่ะ โอเค บวกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับวิธีการดูนะสำหรับออเดอร์นี้นะคะ โบจะให้ดูแบบนี้ อันนี้นะคะเป็นแนวรับเดิมที่เราเพิ่งเทรดออเดอร์ buy ไปเมื่อกี้แล้วก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือบวกไปแล้ว และต่อมาคือเขามีการนะคะทำ breakout ลงมานั่นเองหรือทะลุแนวรับมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากแนวรับเดิมนะคะจะกลายเป็นแนวต้านใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดแนวต้านใหม่แล้วเนี่ยจะมีแรง sell เยอะมาก โบก็เลยทำการเปิดออเดอร์ sell ไปเลยค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยถือเป็นตัวอย่างออเดอร์นะคะ ทั้งหมด 3 ออเดอร์ด้วยกัน ด้วยการใช้ทุน 10 เหรียญเท่านั้นค่ะ และออเดอร์ที่โบเปิดไปนะคะ โบเปิดไปออเดอร์ละ 2 เหรียญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นเนี่ยสามารถใช้เงินลงทุนน้อยในการเข้าไปเทรดได้ ในการทดลองเทรดได้สำหรับคลิปนี้เนี่ยโบก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะทุกคน ขอให้คลิปนี้นะคะเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้พี่ๆเริ่มต้นจากพอร์ตเล็กแล้วค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆนะค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย